จ่ายครับพี่ไม้เคาะมาให้กับพี่เป้มาจังหวะนี้แล้วซัดโอ้โหเสียดายโอ้ยไม่ได้ประตูวะ โอ้เสียดายทั้งทีมครับจังหวะนี้ ซัดลูกนี้ มือเกือบแตก ยิงงดดี เอ้ยมึงดูไว้นะอืมมึงคุยลงไปนะเนี่ย ผมสามปีลงทีจะมาคุยอะไรกับผม อืม โอเคมึงไม่คุยกับกูนะ ขาวดังคีเปอร์ก็ไปลูกนี้มงแล้วปัดโอ้โหซิวาครับสองนัดสี่ประตูบ้าไปแล้วครับ <laughs> แม่งยิงสุดยอดเลยว่ะท่านผู้ชม โอ้โห สุดจริงๆครับ จังหวะนี้ลูกนี้พี่ไม้เปิดมานะครับแล้วก็ บอลตกพื้นก่อนหนึ่งจังหวะแล้วก็มาเข้าหัวพี่เป้พอดีครับ โอ้โหท่านผู้ชม ทำอะไรก็เป็นประตูอะจังหวะเนี้ย อืมโคตร